สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกการติดตามเช่นเดิม การกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่อง คลิกลิงก์ คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ เช็คพลังงานของทุกๆคนในทุกๆวัน เรามาดูเรื่องราวที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในอนาคตนะคะ เร็วๆนี้นะคะ ในวันพรุ่งนี้ในกี่นาทีที่จะถึงเรามาดูว่าพลังงานของทุกๆคนจะเป็นยังไงบ้าง อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ข่าวดีกระทันหัน เรื่องเซอร์ไพรส์กระทันหันนะคะ มีอะไรที่ไพ่อยากจะบอกกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณต่อไปนี้ เรามาดูข่าวดีๆ สิ่งดีๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนดีกว่านะคะ เรื่องเซอร์ไพรส์อะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณกำลังที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของอะไรคะ เรามาดูกันค่ะ คุณกำลังที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของอะไร สิบถ้วย เรื่องราวของความ abundance นะคะ ความอุดมสมบูรณ์ ความสุขค่ะ ชีวิต เขาเรียกว่าชีวิตที่สมบูรณ์แบบนะคะ เต็มอิ่ม ไม่ขาดนะคะ อุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ ความรักนะคะ หรือว่าความรัก ความสุข ความเสรีนะคะ สิ่งที่ที่รอคอยที่มุ่งหวังนะคะ ก็จะเกิดเรื่องของการได้ ได้สิ่งนั้นมา ไม่ว่าจะเป็นความสุขอะไรก็ตามที่มันกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ บ้านรถความอุดมสมบูรณ์ทุกอย่าง หน้าที่การงานการเงินสิ่งต่างๆที่ต้องการแล้วก็รอคอยนะคะ เขาเรียกว่ามีความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตที่ทุกๆคนกำลังจะเจอ นะคะ แล้วก็ที่คุณกำลังที่ได้รับ หรือว่ากำลังที่จะสร้างอยู่ กำลังที่จะได้พบเจอสิ่งที่รอคอยนั้นมันเกิดขึ้นแบบ รู้สึกว่าถ้ามันเกิดแล้วมันเติมเต็มความรู้สึกในแต่ละวินาทีในการก้าวเข้าสู่ความอุดมสมบูรณ์ มันยิ่งมีคุณค่ามากๆ บางทีบางครั้งสิ่งที่เรากำลังตามหาคือความสุขณปัจจุบันณวินาทีนี้ก่อนที่จะไต่ไปสู่ความอุดมสมบูรณ์อย่างแท้จริงก็ได้เช่นกันนะคะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ การได้แต่งงานสร้างครอบครัวมีลูกมีบุตรนะคะ กับคนที่รอคอยกับคนที่ใช่คู่ที่ใช่ กับคนที่เป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรีที่มีความสง่างาม มีเสน่ห์น่ารัก ตรงสเปค ตรงหัวใจรู้สึกมันใช่เลย รู้สึกมันนี่แหละ นะคะ สิ่งที่รอคอยมานานแสนนานนะคะ นี่แหละคนที่ เป็นคนที่หัวใจต้องการ เป็นคนที่ใฝ่ฝันเฝ้าฝันนะคะ ความอุดมสมบูรณ์สมบูรณ์แบบในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ บางท่านมันจะถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้เหมือนได้แต่งงานสร้างครอบครัวนะคะ ได้มีลูก ได้มีบ้านมีรถนะคะ มีต้นไม้ มีดอกไม้ปลูกนะคะ อยู่เต็มบ้านเลยแบบนี้นะคะ Prince of Swords นะคะ การประสบความสำเร็จนะคะ ในเรื่องของการงานธุรกิจหน้าที่การงานการเติบโตนะคะ เอ่อ แล้วก็สิ่งที่ได้มาในทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นบ้านรถหรือว่าความมั่งคั่งอสังหาอะไรก็ตามแต่ได้มาซึ่ง ความ ภาคเพียรเพียรพยายามนะคะ ต้องเหนื่อยถึงจะได้สิ่งนั้น ต้องมุทะลุดุดัน ต้องมี เอ่อ การ เรียนรู้การสู้กับตัวเอง การขยันกับตัวเองนะคะ การไม่ยอมแพ้ การไม่ถอยนะ นี่คือ อัศวินดาบนะคะ ผู้ซึ่งผงผางจริงจังนะคะ ใจนักเลง มีการตัดสินใจ มีการกล้าได้กล้าเสีย กล้าลุยในสิ่งที่ต้องทำเพื่อที่จะประสบความสำเร็จอย่างจริงจังนะคะ สิ่งที่รอคอยมันคุ้มค่ามากๆ เรื่องราวกระทันหันก็กำลังจะเกิดเกิดขึ้นกับบางสิ่งบางอย่างนะคะ เช่นความกระจ่างบางอย่างกำลังปรากฏให้คุณเห็นการติดต่อสื่อสาร การพูดคุย การเจรจาการเคลียร์นะคะ บางอย่างที่จะได้ชัยชนะ บางสิ่งบางอย่างที่จะกระจ่าง บางสิ่งบางอย่างที่เข้าสู่คำตอบที่กำลังที่จะได้รับ และเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกบางอย่างนะคะ ความผงผางอะไรมากเกินไปก็ไม่ดีนะคะ ใช้อารมณ์ความรู้สึก ปรับสมดุลนะคะ การ เอ่อ ได้คุยได้เจรจาหรือจะทำอะไรก็ใจเย็นๆในการคิดประมวลผลคำพูดการกระทำบางสิ่งบางอย่างก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าฉุกละหุกหรือว่ารวดเร็วมากเกินไปมันอาจจะทำให้เราสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองด้วยของอารมณ์อะไรบางอย่างนะคะ นี่ก็ต้องระวังเช่นกัน เรามาดูอีกค่ะ สิ่งที่ กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ เรื่องเซอร์ไพรส์บางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น Prince of Wands ออกมาคู่กันกับ Prince of Swords นั่นก็คืออัศวินไม้เท้า ผู้ซึ่งมีไฟ มีพลัง มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ มีการไม่ยอมแพ้ต่อสิ่งใดง่ายๆนะคะ มีความชัดเจนตรงไปตรงมาแล้ว แล้วก็มีความมุ ดุดัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุปสรรคต่างๆนานา ทุกอย่างมันจะต้องก้าวข้ามไปให้ได้ ไพ่กำลังสื่อให้คุณก้าวข้ามอุปสรรค อุปสรรคของความคิดมากของตัวเอง อุปสรรคของความกังวลใจ อุปสรรคอะไรก็ตามแต่ ความท้อ ความเหนื่อยของร่างกาย โรคภัยไข้เจ็บอะไรก็แล้วแต่ ข้ามมันไปให้ได้นะคะ เป็นอัศวินไม้เท้าผู้ซึ่งก้าวข้ามผ่านทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อ เจอสิ่งที่ดีกว่า เพื่อประสบความสำเร็จ ในหนทางที่คุณกำลังรอคอย คุณอาจจะได้ต้องลุกขึ้นมาอีกครั้งกับบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกท้อ The Death เรื่องของสุขภาพร่างกาย การที่ไม่ละเลยนะคะ ใส่ใจดูแลบุคคลรอบข้าง สุขภาพร่างกายของเรา การทานอาหาร การตื่นนอนนะคะ การมีวินัยในร่างกายตัวเอง การดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอ ไม่ละเลยนะคะ นี่คือ The Death บางสิ่งบางอย่าง อะไรเก่าๆ บางสิ่งก็ต้อง ต้องตัดจบนะคะ ได้แล้ว ถ้าทำให้คุณรู้สึกว่ามันเสียใจนะคะ อะไรเก่าๆ บางอย่างอาจจะกลับมาให้คุณได้ ทบทวน ให้คุณได้รู้สึก ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดสักทีหนึ่งนะคะ ไม่ติดกับปัญหาอะไรเดิมๆ แน่นอนจะมีอุปสรรคเข้ามาให้ได้ แก้ไขให้ได้คิด มีสิ่งลบๆเข้ามาให้ได้ ทบทวนนะคะ หรือเข้าเข้ามาให้เรารู้สึกว่าเป็นอีกแล้วหรอนะคะ แต่เป็นเรื่องธรรมดาทุกคนจะต้องเจอนะคะ กับสิ่งลบๆ กับปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่าง กับการติดกับกับความคิดตัวเอง ติดกับกับความรู้สึกของตัวเอง นั่นก็คือ ไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นจงสลัดสิ่งสิ่งนั้นออกมา สี่ถ้วย ความไม่ได้ดั่งใจนะคะ ความนอยบางอย่างนะคะ บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะรู้สึกว่าเต็มอิ่มกับตัวเอง แล้วรู้สึกว่าน่าเบื่อ อาจจะมีเรื่องน่าเบื่อเข้ามากวนใจของคุณนะคะ สลัดตัดทิ้งไปเลยนะคะ เรามาดูอีกอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณบ้าง ห้าไม้เท้า ความขัดแย้งนะคะ เรื่องราวเซอร์ไพรส์ข่าวดี เจ็ดดาบ ทำไมต้องเจ็ดดาบนะคะบางทีบางครั้งความอารมณ์ค่ะ อย่างที่พูดไปเมื่อสักครู่ อารมณ์ความอีโก้ที่ทำให้ทุกอย่างพังทุกอย่างจบนะคะ เพราะฉะนั้นลดเรื่องของอารมณ์ความอีโก้ของตัวเราเองนะคะ จงวางแผนบางสิ่งบางอย่างให้ดี ถ้ามันมีอุปสรรคก้าว มีอุปสรรคที่มันจะต้องก้าวข้ามไปให้ได้ มันรู้สึกเหนื่อยจังเลย มันรู้สึกท้อจังเลย หาวิธีที่จะทำให้คุณรู้สึกมีพลัง มีแรงบันดาลใจ มีพลัง มี passion บางสิ่งบางอย่างต้องรอคอยความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งที่กำลังจะเกิดขึ้น แต่ สุดท้ายแล้วมันจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ เรื่องเซอร์ไพรส์ที่ด่วนมากเลยที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ สามไม้เท้า ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคใดๆทั้งปวงนะคะ แม้ว่าอะไรจะเข้ามาทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ลบอุปสรรคความวิตกกังวลความคิดมาก แต่เราก้าวข้ามผ่านมันไปได้ แค่เราไม่คิด เราดึงสติดึงอารมณ์ความรู้สึกของเรากลับมาให้อยู่กับตัวเองเพราะไม่เช่นนั้นมันจะเกิดเรื่องของลบลบลบนะคะ ต่างๆนานามากมาย สูญเสียความเป็นตัวของตัวเองไม่สามารถควบคุม control จิตใจของเราได้นะคะ มองออกไปยังอนาคตอันไกลเป้าหมายของคุณ การเดินทางไกล กำลังจะเข้ามา อะไรใหม่ๆกำลังจะเข้ามา หนึ่งดาบสามไม้เท้า การได้รับชัยชนะ การได้ตัดสินใจ บางอย่างคุณอาจจะได้ตัดสินใจอะไรเร็วๆนี้ตัดสินใจเรื่องของการเดินทาง ตัดสินใจเรื่องของการรับจ็อบนี้ ตัดสินใจที่รับได้รับข่าวดีบางอย่าง ตัดสินใจที่ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ เปลี่ยนแปลงตัวเองในทุกด้าน หรือด้านไหนที่เรารู้สึกว่าเราต้องเปลี่ยนแปลงจริงๆ ก็ต้องเปลี่ยนแปลงจริงๆ การสลัด อะไรลบๆออก การสลัดบางสิ่งที่มันกำลังติดอยู่ หรือว่าเรากำลังไปเกาะติดมัน สลัดมันทิ้งไปนะคะ ชัดเจน มีความสุข มีความสงบกับตัวเอง คุณอาจจะได้รับการ ติดต่อสื่อสารได้รับการคุยกันเคลียร์ความกระจ่างบางสิ่งอย่างกำลังกำลังคลืบคลานมากำลังได้รับคำตอบกำลังที่จะคลี่คลายเป็นไปในทิศทางที่ดี การได้ชัยชนะกับหนึ่งดาบนี้นะคะ ชูดาบอย่างมีความสง่างามนะเลือกคุณอาจจะได้เลือกตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างอย่างตรงไปตรงมาเลือกแล้วก็ทำในสิ่งที่ถูกต้องจะทำให้คุณประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองนะคะได้ถือดาบอันเป็นชัยชนะของคุณนะคะ การสื่อสารการติดต่อการเคลียร์นะคะที่กำลังจะเกิดขึ้น นี่คือ สามไม้เท้าแล้วก็หนึ่งดาบ เรามาดูเรื่องเซอร์ไพรส์ด่วนมากๆเลยที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ห้าดาบ สิบไม้เท้า แม้ว่าบางทีบางครั้งคำตอบอะไรยังไม่ได้ วางมันไว้ก่อนอะไรที่ยังทำต่อไปไม่ได้ กองมันไว้ตรงนั้นเดินหน้าไปสู่สิ่งที่คุณทำได้ คุณกำลังเข้าสู่ชัยชนะของคุณแล้ว ทุกทุกสิ่งนะคะทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่คุณ ภาระหน้าที่การแบกรับบางสิ่งบางอย่างมันก็ยังคงมีอยู่แต่เราก็จะต้องฮีลใจฮีลพลังของตัวเองให้ได้เช่นกันนะคะบางสิ่งบางปัญหามันยังคงต้องใช้ต้องรอเวลากับบางสิ่งแต่คุณสามารถที่จะจัดการตัวเองได้มีเป้าหมายมี passion มีแรงบันดาลใจมีการวางแผนในชีวิตนะคะแผนสำรองด้วยเช่นกันไม่ว่าจะแผนสำรองนั้นจะคืออะไรเราต้องมีแผนสำรองทุกอย่างอยู่บนความเสี่ยงนะเอ่อ ทุกอย่างอยู่บนความเสี่ยงจริงๆเราเราออกไปไหนนะคะก็มีความเสี่ยงทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นต้องมีแผนสำรองของตัวเองเสมอนะคะ ความคิดมากอารมณ์บางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะเรื่องสุขภาพต้องดูแลละเลยไม่ได้กับการออกกำลังกายนะนะคะ เรามาดูอีกเรื่องเซอร์ไพรส์ด่วนมากๆเลยนะคะ สิบดาบ ไพ่ออกมาครบทุก energy เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสะดุดการเริ่มต้นการบาดเจ็บไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพด้านหลังนะคะปวดเมื่อยเกร็งตึงบางสิ่งบางอย่างการอยู่กับที่เดิมๆมากเกินไปอะไรเดิมๆซ้ำๆมากเกินไป นะคะการคิดมากคิดกังวลมากเกินไปทำให้เราสะดุดหยุดนิ่ง แต่ถ้าเรา หยุดที่จะคิดมากกับสิ่งสิ่งนั้นแล้วก็เอาความรู้สึกของเราความคิดของเราไปอยู่กับอะไรใหม่ๆที่ดีกว่า มันจะทำให้เรามีพลังใจมีแรงบันดาลใจที่จะทำอะไรต่างๆนานามากมายเยอะแยะไปหมดเลยนะคะทำไมสิบถ้วยต้องขึ้นมาใบแรกนะคะเพราะอยากที่จะได้ให้พลังใจไพ่กำลังสื่อพลังใจกำลังใจความสุขที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เพราะกว่าที่จะได้ความอุดมสมบูรณ์ความสุขในทุกๆเรื่องที่เกิดขึ้น การประสบความสำเร็จของชิ้นใหญ่บ้านรถปลดหนี้ปลดสินชีวิตที่มันทุกข์ยากลำบากมันดีขึ้น มันจะต้องผ่านอุปสรรคอะไรต่างๆนานามากมากมายนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพ การคิดลบติดกับอะไรเก่าๆเดิมๆ ความรู้สึกเบื่อรู้สึกนอยไม่ได้ดั่งใจ ความขัดแย้งกับตัวเองหรือว่าสิ่งรอบตัววุ่นวายไปหมดเลยนะคะ แกมโกงกลโกงของคนนะคะที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์ออนไลน์ที่เป็นมิจฉาชีพ แต่ก็ต้องมีปุ๊บเป้าหมาย เป้าหมายของตัวเองเสมอ แล้วก็ความชัดเจนในตัวเองเสมอว่าฉันจะชนะ ฉันจะชนะให้ได้ ถึงแม้ว่าฉันจะรู้สึกว่าเหนื่อยท้อก็ตาม แต่ฉันไปต่อได้นะ ฉันรอได้ ถึงแม้ว่าฉันจะรู้สึกว่าล้ม แต่ฉันลุกขึ้นมาได้เร็วเสมอ สิบดาบ ล้ม พอล้มปุ๊บ เราจะคิดต้นสายปลายเหตุให้ได้ และเราลุกขึ้นมาได้เสมอ เพราะว่ามันมีสิ่งที่ดีรอคุณอยู่ค่ะ เรามาดูเรื่องเซอร์ไพรส์ด่วนมากที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Devil ลุกให้ไว เมื่อถ้าไม่ลุกให้ไว บางสิ่งบางอย่างมันก็จะทำมันจะทำให้เราเสพติดกับสิ่งสิ่งนั้นไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเรารู้สึกว่า โห เราปล่อยวันเวลาให้มันให้มันผ่านไปได้อย่างไร แบบนี้เราเสียดายวันเวลาเหลือเกินนะคะ Devil ปีศาจสิ่งเสพติดบางสิ่งบางอย่างที่จะเข้ามา ปิดกั้นมันให้ได้ ตัดมันไปให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะ อยู่ที่เรา เราจะเอาตัวเราเองเข้าไปสู่สิ่งสิ่งนั้นไหมนะคะ มาดูอีกค่ะ ขยายสิบดาบ ขยาย Devil เรื่องเซอร์ไพรส์ด่วนมากเลยที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ The World การเปลี่ยนแปลงการเดินทางชีวิตใหม่ของคุณเกิดขึ้นแล้ว เมื่อสะดุดล้ม ถ้าไม่รีบลุกขึ้นมา มันก็จะกลายเป็นปีศาจนะคะ เป็นสิ่งเสพติดที่เป็นอะไรลบๆๆๆตลอดเวลา แต่ถ้าเราเอาคำว่าปีศาจสิ่งเสพติดลบๆนั้นน่ะฮึบมาเป็นกำลังใจ ลุกขึ้นมาอย่างเร็ว ไม่ว่าเร็วๆนี้คุณจะเจอเรื่องราวอะไรก็ตามแต่ ลุกขึ้นมาอย่างรวดเร็ว คุณจะได้เป็น The World คุณจะมี มันจะมีหนทางใหม่ สิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นกับคุณเสมอ สะดุดเพื่อเริ่มต้น เริ่มต้นใหม่ สะดุดเพื่อเจอสิ่งใหม่ สิ่งที่ดีกว่า การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ การเดินทางครั้งยิ่งใหญ่ นาทีชีวิตของคุณเดินหน้าไปในทุกๆวินาที เวลาเดิน เดินหน้าไป เวลาไม่มีทางเดินย้อนหลัง ประสบการณ์ต่างๆของเราที่เรามี สิ่งลบๆที่เราเจอ ความทุกข์เสียใจของความรักความสัมพันธ์ ตัดจบทิ้งไป คุณจะเจอคนใหม่เข้ามา คุณจะเจอคนที่เขามีความสง่างาม เป็นตัวของตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่แตกต่างจากคนที่คุณเจอแน่นอน เพราะว่าเป็นความรักที่ดี ความรักแท้ ชีวิตเรื่องของการงาน การเงินเหมือนกัน ทางออกในชีวิตของคุณเช่นกัน ทุกสิ่งทุกอย่างมีทางออก ปัญหาทุกอย่างมีทางแก้ ปัญหาทุกอย่างมีทางออกเสมอด้วยเช่นกัน แต่บางปัญหาบางอย่างมันก็ต้องใช้เวลาในการที่จะคลี่คลาย เริ่มต้น เปลี่ยนแปลงพบเจอ นี่คือ The World การเปลี่ยนแปลงของชีวิตใหม่ สิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามาหาคุณ ชีวิตเราไม่มีทางตันนะคะ ความฝันมันก็ไม่มีวันที่จะสูญสลายหายไปไหน มันอยู่ที่เรา ว่าเราจะลุกขึ้นมาแล้วก็เดินหน้าสู่สิ่งใหม่ๆ วิ่งเข้าหาสิ่งใหม่ๆไหม เริ่มต้นอะไรใหม่ๆอยู่เสมอ ถ้าเราทำอะไรเดิมๆ เราอยู่ที่เดิมๆ เราก็จะได้ผลลัพธ์เดิมๆ เพราะฉะนั้นนี่คือการเปลี่ยนแปลงกำลังเกิดขึ้นกับคุณแล้วนะคะ การโยกย้าย โยกย้ายที่อยู่ โยกย้ายที่อาศัย นะคะ ขยับสถานะความสัมพันธ์ การได้พบเจอคนใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น The World มันคืออะไรใหม่ๆที่กำลังเกิดขึ้น แล้วก็กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนด้วยนะคะ ไม่ว่าอาจจะเริ่มต้นใหม่ในชีวิตนะคะ อาจจะออกเดินทาง เดินทางไกล โยกย้ายที่ทำงานที่อยู่ ได้มีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น อยู่ที่คุณเลือก คุณตัดสินใจว่าคุณจะเดินหน้าต่อไปกับสิ่งใหม่ไหม หรืออย่างไร อยู่ที่เรา นะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องราวของความรัก ถ้าใครรู้สึกว่าทำให้คุณมีความสุข และความสุขความสงบอบอุ่นเหมือนได้กลับบ้าน นั่นคือสัญญาณที่ดีคุณเลือกคนคนนั้นก่อน แล้วก็เรียนรู้กับเขา แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าลังเลกับความรักความสัมพันธ์ ยังตัดสินใจไม่ได้เลยนะคะ ว่าเขาซ้ายหรือขวาดี คุณจะต้องใช้เวลากับสองคนนี้ก่อน หรือว่าคนคนนั้นก่อน เพื่อที่จะได้พบเจอสิ่งที่ดีกว่า หรือคนที่ทำให้คุณสงบสุขเป็นตัวของตัวเองจริงๆ แปดไม้เท้า การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะคะ การเดินทางเดินทางไกลที่กำลังจะมาถึงบางท่านมีเกณฑ์ได้ขยับขยายนะคะ เรื่องของการงานความพุ่งชน การได้ขยับขยายสาขา แล้วก็ธุรกิจเจริญรุ่งเรือง บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะสะดุดนะ บางสิ่งบางอย่างที่มันกำลังเกิดขึ้นนะ แต่มันเกิดขึ้นเพื่อที่จะให้คุณได้เติบโตค่ะ นี่คือแปดไม้เท้าของการพุ่งทะยานการเติบโตการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิดคาดฝันที่กำลังจะเกิดขึ้น เมื่อคุณฮึบพลังสู้กับตัวเองไม่ว่าจะเป็นสู้เรื่องสุขภาพ สู้เรื่องสิ่งแวดล้อมรอบตัว สู้เรื่องลบๆ แล้วก็สู้เรื่องของการงาน ภาระหน้าที่แบกรับคุณสู้ขึ้นมา คุณลุกฮึบขึ้นมา คุณได้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน เปลี่ยนแปลงอย่างไม่น่าเชื่อ เพราะแปดไม้เท้ามันเป็นการพุ่งทะยาน บางอย่างที่ไม่น่าเชื่อ เรื่องเซอร์ไพรส์ เรื่องเซอร์ไพรส์แบบด่วนๆมากที่คุณจะรู้สึกว่า ตะลึง Amazing กับสิ่งที่รอคอยเหลือเกิน เพราะว่าเวลาที่มันมาถึงมันรวดเร็วมากๆ และบางสิ่งบางอย่างที่ไม่คาดคิดกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณด้วย เพราะว่าเป็นข่าวดี เป็นข่าวดีเรื่องเซอร์ไพรส์ด่วนกระทันหันที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ การเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน การได้รับข่าวดี การติดต่อ การพูดคุย การได้ รับ ในเรื่องของการงานหรือว่าธุรกิจที่มันกำลังเติบโต หรือว่ามีไอเดียทำอะไรใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น ขอให้ประสบความสำเร็จกับทุกๆท่านนะคะ ใน ในเร็วๆนี้เลยนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนนะคะ Two of Cups ค่ะ ความรักความสัมพันธ์ถ้าไม่ดี ถ้ารู้สึกลังเล ถ้ารู้สึกว่า ยังตัดสินใจไม่ได้ ค่อยๆดูไปก่อน แล้วก็ถ้ามันยังตัดสินใจไม่ได้เลย สองคนนี้คุณสามารถที่จะเลือกหรือว่าเปิดทางให้คนใหม่เข้ามา อย่าเพิ่งตัดสินใจ เพราะว่าคุณกำลังเล เพราะความรักที่เป็น Two of Cups หรือว่า Soul Connection ความรักแท้จริงๆ จะจะไม่ลังเลค่ะ มันจะรู้สึกว่าใช่ มันจะรู้สึกว่าคนนี้แหละ คือคนที่ใช่ ทั้งสองฝ่าย คุณจะรู้เขา เขาจะรู้คุณ มันจะไม่มีคำว่าลังเลหรือคิดมากเลย แต่มันจะรู้สึกว่าอยากหาคำตอบ อยากไปต่อให้ได้ ทั้งสองฝ่ายนะคะ คุณกำลังเชื่อมโยงความรักความสัมพันธ์ กับ ความรักที่เป็นรักแท้จริงๆ คู่ชีวิต partnership หุ้นส่วนชีวิตที่จะเข้ามา บางท่านมีเกณฑ์ได้เขาเรียกว่าวางแผนใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน บางท่านมีเกณฑ์ได้ออกเดทพบเจอพบรักกับคนใหม่ๆนะคะ มีเกณฑ์ได้ นัดเดทกับวันวาเลนไทน์นี้หรือเปล่านะคะ ในช่วงเดือนนี้ด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็มีเรื่องราวตื่นเต้นความสุขบางอย่างเกิดขึ้น อาจจะได้พบเจอคนนั้นอย่างไม่ทันได้ตั้งตัว คุณอาจจะได้เดินทางไปไหนสักที่หนึ่ง คุณอาจจะได้ไปงานสังสรรค์งานรื่นเริงงานปาร์ตี้หรืออะไรบางอย่างแล้วได้พบเจอกับเขาคนนั้นก็ได้นะคะ หรือว่าการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่ทำงานโยกย้าย energy ใหม่ๆของคุณทำให้คุณได้ sign sixth sense สัญญาณบางอย่าง แล้วคุณก็ได้พบเจอกับเขาคนนั้นเองนะคะ สวยงามมากๆเลย และบอกเลยว่าเป็นอะไรใหม่ๆ ที่คุณรู้สึกว่าคุณมีความสุข มีความอบอุ่น แล้วก็มีความสงบในตัวเองมากๆ บอกเลยว่าไม่เหมือนใครนะคะ ไม่เหมือนคนที่คุณเคยพบเจอมาแน่นอนนะคะ ทีนี้เรามาดูไพ่ Romance Angels กันนะคะ Romance Angels อยากจะบอกอะไรกับทุกๆคนค่ะ ชีวิตความรักของคุณ f r a x t e r ส่งผลอิทธิพลในเรื่องของด้านจิตวิญญาณการตื่นรู้นะคะ แล้วก็ New Love คุณจะมีความรักครั้งใหม่ Getting to know each other เรียนรู้ซึ่งกันและกันกับเขาคนนั้น Chemistry คุณและเขาจะมีเคมีที่เข้ากันแล้วก็ศีลเสมอกัน มีเป้าหมายชีวิตแล้วก็รสนิยมไลฟ์สไตล์ที่เป็นไปทางเดียวกัน ถึงแม้จะมีความแตกต่างกันก็ตาม ขอไพ่ Oracle ค่ะสำหรับนี้ที่จะบอกกับทุกๆคนค่ะ Well ความมั่งคั่งกำลังเข้ามาสู่คุณ สิบถ้วย อัศวินดาบ อัศวินไม้เท้า ความมั่งคั่งร่ำรวย เงินก้อนกำลังมา บ้านรถ สิ่งที่คุณรอคอย นี่คือความมั่งคั่ง Well ความมั่งคั่งที่จะเกิดขึ้นกับทุกๆคนนะคะ สวยงามมากๆ Career เรื่องของการงานนะคะ ที่จะมีการเปลี่ยนแปลง เงิน เอ่อ เงินได้มาจากงานที่ทำนะคะ เดินหน้าสู้ต่อไป เหนื่อยหน่อยนะ แต่มันคุ้มค่ากับการรอคอยมากๆค่ะ Older man บางท่านดีลกับคนที่เขาอายุมากกว่านะคะ หรือว่ามีความเป็นผู้ใหญ่กว่านั่นเอง Happiness ความสุขของชีวิตที่เกิดขึ้นกับทุกๆคน Success ค่ะ ประสบความสำเร็จ หน้าที่การงาน การเงินความรัก การเติบโตนะคะ Love ความรักที่สวยงามกำลังเกิดขึ้น Marriage ค่ะ งาน Wedding ที่รอคุณอยู่นั่นเองนะคะ ความรักครั้งใหม่คนใหม่ๆที่เป็นคนที่ดี คู่แท้จริงๆ จะพาให้คุณได้ประส- เอ่อ ได้ประสบความสำเร็จในเรื่องของการแต่งงานสร้างครอบครัวนะคะ การแต่งงานมั่นหมายนะคะ กำลังเกิดขึ้นกับคุณ ใครที่โสดก็จะได้พบเจอคนที่รู้สึกว่าเป็นคู่ชีวิต เป็นความรักครั้งใหม่ที่กำลังจะเข้ามาเรียนรู้ความสัมพันธ์ไปก่อนนะคะ ใจร้อนไม่ได้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ สวยงามมากๆค่ะ ทีนี้เรามาดูคำตอบของไพ่ ขอคำตอบหน่อยนะคะ สักหน่อยนะ ขอคำตอบของนางฟ้านะคะ ขอคำตอบของนางฟ้าให้กับทุกๆคนค่ะ ขอคำตอบของนางฟ้าให้กับทุกๆคน Be assertive การแสดงออกความรู้สึก Forgiveness การอโหสิกรรม การให้อภัยนะคะ อโหสิกรรมในอดีตชาติ ชาตินี้ก็ดีนะคะ ตั้งใจก็ ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจนะคะ ก็ขอให้อโหสิกรรมให้เราผ่านพ้นกับสิ่งสิ่งนั้นไปแล้วเริ่มต้นใหม่ Get more information การลงทุนกับความรู้ การลงทุนกับตัวเองสำคัญมากๆ เพราะว่ามันจะทำให้คุณได้เห็นคุณค่าในตัวเอง แล้วก็ให้เกียรติในตัวเองนะคะ บางท่านมีบางสิ่งบางอย่างที่จะได้เริ่มต้นใหม่ๆ ทำอะไรใหม่ๆในเร็วๆนี้ It's up to you อยู่ที่คุณ ตัดสินใจอยู่ที่คุณเลือก ว่าคุณจะ เลือกหนทางไหนในชีวิต เลือกที่จะเป็นแบบไหน เลือกที่จะทำอะไร เลือกที่จะอยู่ตรงไหน อยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจ ไม่มีใครบังคับชีวิตเรา เราสร้าง เราเดินหน้า เราลงทุนกับชีวิตเรา ลงทุนกับความรู้ คุณจะเติบโตและไปได้ไกลมากๆ อยู่ที่คุณตัดสินใจ เพราะว่าไพ่กำลังสื่อสารให้ทุกคนได้พบเจอสิ่งที่ดีแล้วก็ประสบความสำเร็จ เรามาดู Angel Number กัน อยากจะบอกอะไร หมายเลขสิบค่ะ ความอุดมสมบูรณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ความสุขความ abundance บางสิ่งบางอย่างกำลังจะเข้ามาหาคุณในเร็วๆนี้ค่ะ เช่นข่าวดี แล้วก็การตัดสินใจการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นนะ ในช่วงนี้เลย เร็วๆนี้เลยค่ะ สิบ วันนะคะ ภายในเดือนนี้แหละที่คุณจะต้องจัดการอะไรใหม่ๆ ได้รับอะไรใหม่ๆ ได้ผ่านพ้นอะไรบางสิ่งบางอย่างออกไป ได้เริ่มที่จัดการตารางนาทีชีวิตของตัวเองใหม่ ทั้งใหม่ทั้งหมดนะคะ เริ่มใหม่ รีบูตอะไรใหม่ทั้งหมด แล้วก็สู้ใหม่นะคะ ความสุขที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคน บางอย่างที่กำลังจะเห็นความจริงที่คุณจะได้พบเจอค่ะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จ การงานการเงินความรัก แล้วก็ขอให้ทุกคนสุขภาพจิต สุขภาพใจ สุขภาพกายที่แข็งแรงมากๆ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ